โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เอฟ โฟร์ ซี เอช Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็คเอ่อ iconic moment สเปอร์นะครับ แพ็คสเปอร์ นะครับ ผมก็ดอง ทองกับเอ่อเติมไปนะครับ ก็ตอนนี้เรามีอยู่ที่ สามพันสามร้อย นะครับ เจ็ดสิบ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยครับ ตัวที่ผมอยากได้ก็ น่าจะเป็นเนี่ยครับ van der Vaart นะครับ กับ Robbie Keane นะ ที่ผมอยากลองเล่นตัวใหม่นะ น่าจะเป็นตัวใหม่ เนี่ยครับ เนี่ย Robbie Keane โอเค เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันเลยนะครับ ไป ประเดิมไปก่อนเลยหนึ่งร้อยแรก ปึ๊บ เฮ้ย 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 เชี่ยหนึ่งร้อยทองมาเลย เท้าซ้าย ใครวะ van der Vaart เหรอ เฮ้ย เฮ้ย หนึ่งร้อยทองได้เลย งงนะ แคปไปเลย โอ้โห ดวงดีเกิน โอเค ต่อไปก็ Robbie Keane นะ ไปครั้งอีกร้อยหนึ่งครับ โอเค ไม่ได้นะ ผมจะข้ามไปเลย ส่งไปเรื่อยๆครับ ยาวๆ ฮึบ อือหือ สุ่มต่อครับ ครั้งที่สี่ ไม่ได้ครับ ได้ใครเนี่ย ฮอยเบิร์ก สุ่มต่อไปครับ ดูซิจะมาไหม อึ๊บ อือ นึกว่าจะมา ต่อไปครับ ต่อ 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 ยาวๆ ยาวๆไป อึ๊บ อืม สุ่มไปเรื่อยๆครับ ทองเรามีเยอะ ยังไม่ได้เหมือนเดิม ปึ๊บ ฮึบอืม ฮึบอืมก็ยังไม่ได้เหมือนเดิม ตอนนี้หมดไปเอ่อเท่าไหร่แล้ววะ เก้าร้อยทอง ต่อไป เอาก็เอ้ยสุ่มครบแล้วนี่ว่ะสิบครั้ง หรือเปล่าไม่รู้นะ น่าจะใช่อ่ะ สุ่มต่อเลยครับสุ่มต่อเลยครับ ฮึบอืม โอบาไปยัง ต่อไปครั้งที่สิบสามนะ หมดไปแล้วพันสาม เฮ้ยโอ้โห หนึ่งพันสามร้อยทองไปแล้วครับต่อไปหนึ่งพันสี่ร้อย ครั้งที่สิบสี่ฮึบก็ไม่มา ครั้งที่สิบห้า มาไหม มาไหมโอ้โหไม่มา ต่อครับ ก็ยังไม่มา ฮึบ อือหือ เดียโก้คอส ไปต่อเลยครับ ฮึบมาไหมอือหือ ไม่มา ข้ามเลยครับข้ามข้าม ก็ยังไม่มา อุ้ย ได้เจสซี่ลินการ์ด เอ่อ ต่อไป ตอนนี้เราใช้ไปสองพันทองแล้วนะครับ สองพันทองมาแค่ตัวเดียว อืม สองพันหนึ่ง ยังไม่มา สองพันสอง มาไหม ฮึบ ฮึบโอ้ย สองพันสาม มาไหม โอ้โห ไม่มา เชี่ย เจย สิบครั้งสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม ฮึบ โอ้โห นึกว่าจะมา ครับ ครั้งที่เก้า ยังไม่มา ครั้งที่แปด มาไหม โอ้โห โอ้โห ทีตอนอ่อนนี่ก็ออกง่าย ทำไมมันออกยากแล้ววะ โห ต่อไป ครั้งที่หกแล้วครับ ยังไม่มา ห้าครั้งสุดท้าย ออกหน่อยเฮ้อะ Robbie Keane อยากลองมากตัวนี้ ไปครับ มาไหม ฮึบ โอ้ ครั้งที่สี่ครับ ทองจะหมดแล้ว ฮึบ โอ้โห สามครั้งสุดท้าย ฮึบ โอ้โห ครั้งที่สอง เอื้อ ครั้งสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม เอาละ สาม สอง หนึ่ง กดไปครับ โอ้โห เออ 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 โอ้ ได้ยาโลบัก โอ้ ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ได้มาตัวหนึ่งก็ยังดีนะ <laughs> โอ้การ์ดอัพ ลืมไปว่าไม่มีการ์ดอัพนี่หว่า ไหนดูซิโอเค ไหนดูซิเอ๊ะ กดผิด กดผิด นี่ van der Vaart อืมโหเชี่ยเล่นได้เกือบทุกตำแหน่งเลยนี่หว่า โห ส่งไกลส่งสั้น finishing power kicking โอ้แต่ speed น้อยมาก kicking power แปดสิบหกโอเค ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ โอเค ไปละ บ๊ายบาย
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด